สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนคณิตศาสตร์กับครูแป้งกันนะคะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วเนาะให้นักเรียนนะคะหยิบ แบบฝึกหัดเออหนังสือเรียนนะคะหยิบหนังสือเรียนเนาะคณิตศาสตร์นะคะป สองเล่มสองเนาะพื้นหลังนะคะพื้นหลังตรงนี้สีขาวนะคะนักเรียนให้หยิบเล่มนี้เนาะ อ่าแล้วเปิดมานะคะในหน้าที่เจ็ดนะคะวันนี้เราจะทำใน เอ่อข้อสองใหญ่ตรงนี้นะคะเราจะทำข้อสองใหญ่เนาะมีอยู่สี่ข้อนะคะ เมื่อวานเราทำข้อหนึ่งใหญ่ไปแล้วเนาะวันนี้เราจะทำข้อสองใหญ่นะคะ อ่ะถ้าเราจะทำตรงนี้เนาะก็ให้นักเรียนนะคะหยิบสมุดนะคะสมุดของเราเนาะวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็เปิดนะคะเขียนวันที่เหมือนเดิมเลยนะคะนักเรียน เขียนวันที่เนาะวันนี้นะคะวันพุธ เขียนเลยนะคะนักเรียนวันพุธ ที่สาม พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เอ้ยหกสิบสี่นะคะเออครูงงอะไรเนี่ยอ่ะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะแล้วก็เขียนตัวเลขเนาะศูนย์ถึงเก้านะคะตัวเลขเอ่อตัวเลขไทยก่อนใช้นิ้วก้อยนะคะในการเว้นเหมือนเดิมเนาะ ของครูไม่พอนักเรียนเว้นเกิน โอเคแล้วก็ตัวเลขอาราบิกต่อนะคะ แล้วก็ขีดเส้นเนาะ อ่ะโอเคค่ะทีนี้เรานะคะจะเสร็จแล้วเนาะเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะใครยังเขียนไม่เสร็จ นักเรียนรีบเขียนเลยนะคะ อ่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเรามาเขียนคำสั่งเลยเนาะ นี่นะคะคำสั่งมาจากตรงนี้นะคะหน้าที่เจ็ดเนาะ อ่ะนี่นะคะหน้าที่เจ็ดตรงนี้ข้อที่สองใหญ่นะคะพิจารณาโจทย์ต่อไปนี้แล้วเขียนให้อยู่ในรูปการบวกนะคะอ่ะเริ่มเขียนได้เลยเนาะ ข้อสองใหญ่นะคะ พิจารณาโจทย์ต่อไปนี้ พิจารณาโจทย์ต่อไปนี้ แล้วเขียนให้อยู่ในรูปการบวก ให้อยู่ ของครูไม่พอนะคะ เราก็มาต่อเนาะ ต่อบรรทัดล่างนะคะ อ่ะ พิจารณาโจทย์ต่อไปนี้แล้วเขียนให้อยู่ในรูปการบวกนะคะ มีอยู่สี่ข้อเนาะ ก็รันเลขเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ มีอยู่สี่ข้อเนาะ ข้อหนึ่งนะคะ สองคูณห้าเท่ากับสิบ ข้อที่สอง หกคูณสามเท่ากับสิบแปด ข้อที่สามนะคะ สามคูณสามเท่ากับเก้า ข้อที่สี่นะคะ เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ โจทย์เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเนาะขีดเส้นใต้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็เขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อเนาะ เด็กหญิง เด็กชายอะไรนะคะ ก็เขียนไปเนาะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ ในข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่สี่แล้วเนาะ เมื่อวานเนี้ยเราเปลี่ยนจากที่เป็นเครื่องหมายบวกมาเป็นการคูณเนาะ ทีเนี้ยวันนี้นะคะ เราจะทำจากไอ้เป็นเครื่องหมายคูณให้เป็นเครื่องหมายบวกเนาะ อ่ะ ย้อนกลับไปนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อวานนะ ย้อนกลับไปเมื่อวานตรงนี้นะคะ เมื่อวานเนาะ เขาก็ให้ตัวบวกของเรามานะคะ แต่วันนี้เขาไม่ให้ตัวบวกนะคะ เขาไม่ได้ให้มาเนาะ อ่ะ เมื่อวานเขาให้เป็นตัวบวกมา แต่วันนี้นะคะ วันนี้เขาให้เป็นแบบนี้มา วันนี้เราจะต้องหาแบบนี้นะคะ อ่ะ นักเรียนดูนะ วิธีการดูนะคะ ตัวเลขแรกนะคะ ของเครื่องหมายคูณแบบนี้เนาะ ก็คือจำนวนกลุ่มนะคะ จำนวนกลุ่มก็คือจำนวนตัวเลขเนี่ยว่ามันมีกี่ตัว อย่างสองเนี่ยก็มาจากมีเลขเนี่ยอยู่สองตัวนะคะ มีเลขห้าสองตัวเนาะ อ่ะ ได้ละ แล้วก็คูณกับอะไร คูณกับเลขที่เขาให้มาเนาะ อ่ะ ดูอย่างอันแรกนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งนี้มาจากไหนนะ ก็มีตัวเลขเดียวนะคะ ก็คือหนึ่งเนาะ คูณกับสองนะคะ ตัวเลขที่เขาให้มา อ่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็มีตัวเลขอยู่สองตัวเนาะ สองตัว คูณกับเลขห้าที่เขาให้มานะคะ ข้อที่สามก็มีตัวเลขสามตัว ส่วนคูณสี่ก็มาจากตัวเลขที่เขาให้มานะคะ อ่ะ มาดูของเราวันนี้นะคะ ดูของเราเนาะนักเรียนเขียนเครื่องหมายเท่ากับรอเลยนะ อ่ะตัวเลขแรกตรงนี้นะคะคือจำนวนกลุ่มเนาะจำนวนกลุ่มก็คือจะมีตัวเลขเนี่ยอยู่เท่านี้อยู่สองตัวแต่ตัวเลขอะไรล่ะก็คือตัวเลขนี้ที่เขาให้มานะคะมีห้าเนาะมีห้าอยู่ มีห้าอยู่นะคะสองตัวตรงนี้ ก็คือมีห้าอยู่สองตัวแบบนี้นะคะเสร็จแล้ว ห้าบวกห้าเท่ากับสิบเห็นไหมคะะมาดูต่อนะคะข้อที่สองเนาะหกคูณสามเท่ากับสิบแปดแล้วก็เท่ากับอะไรบวกกันนะคะก็คือ ตัวเลขแรกตรงนี้ของเราเนาะ ก็คือจำนวนกลุ่มก็คือจำนวนตัวเลขนะว่ามันมีจะมีกี่ตัวแต่ว่าตัวเลขอะไรล่ะก็คือตัวนี้สามนะคะ มีอยู่หกตัวเนาะ สามมีหกตัวนะคะนักเรียนนับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะข้อที่สามข้อที่สี่ให้นักเรียนทำเองเนาะเสร็จแล้วนักเรียนกดเล่นต่อนะคะครูจะเฉลยให้ดูเนาะ อ่ะข้อที่สามนะคะตัวเลขแรกของเราก็คือจำนวนกลุ่มเนาะแล้วก็และกลุ่มของใครนะคะก็คือตัวนี้สามนะคะ มีจำนวนสามตัว สามมีจำนวนสามตัว นี่นะคะเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะข้อที่สี่เนาะเจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่แล้วก็เท่ากับอะไรบวกกันนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะก็คือดูตัวหลังตรงนี้สองนะคะแล้วเราต้องเขียนกี่ตัวนะนี่ไงเจ็ดครั้งเลยนะคะ เริ่มเขียนเลยเนาะสอง เจ็ดตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้ ก็มีเท่านี้นะคะไม่ยากเนาะแล้วก็งานวันนี้นะคะที่เราให้ทำเนาะก็คือให้ทำกิจกรรมฝึกทักษะนะคะในหน้าที่เจ็ดเนาะข้อสองใหญ่นะคะมีอยู่สี่ข้อแต่นักเรียนก็ยังไม่ต้องส่งเหมือนเดิมนะคะสิ่งที่นักเรียนต้องส่งก็คือคลิปสูตรคูณนะคะท่องสูตรคูณแม่สี่นะคะ โอเคไหมคะย้ำอีกหนึ่งรอบเนาะที่ทำไปในวันนี้นะคะสมุดเล่มนี้เนาะยังไม่ต้องส่งนะคะแต่ที่จะส่งก็คือคลิปวิดีโอนะคะในการท่องสูตรคูณแม่สี่นะลูกนะ อ่ะโอเคค่ะเมื่อนักเรียนท่องเสร็จแล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะก็สำหรับวันนี้มีเท่านี้สวัสดีค่ะ